วันนี้พักที่โรงแรมแลนด์มาร์กสุขุมวิท ซอย 4 นี่ก็เป็น วิวจาก ห้องนอน เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเป็นวิวของเมืองกรุงเทพ โอ้โห นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา อยู่ชั้นที่ 23 ของโรงแรมแลนด์มาร์ค สุขุมวิทซอย 4 ตรงนี้ก็จะเป็นแต่ตึกสูงสูง ตึกสูงระฟ้า นี่คือ บรรยากาศของ สุขุมวิทกรุงเทพมหานคร ห้องนอนกว้างใหญ่หรูหรามาก ไปอีกโซนนี้ไปดูห้องน้ำกัน ดูห้องน้ำของโรงแรมแลนด์มาร์ค สวยงาม มีอ่างอาบน้ำ